พบกับโคตรมหากาพย์ฮีโร่ที่ยังมีลมตด มันชื่ออะไรนะ มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย ฝั่งเราก็มีแต่ฮีโร่ดีเด่น ว่าแต่
สู้กับศัตรู
มึงใครเนี่ยกูถามจริง ขี่มังกรตัวสีเขียว กูว่ามันคือแย้อวกาศมากกว่าแย้อวกาศตัวสีเขียวจังหวะนี้ได้เดินตามขึ้นมาที่เลนบนเพื่อช่วย carry ตีกับแย้อีกตัว ฮันน่ะอีหนู carry ฝั่งตรงข้ามมึงไม่รอดแน่เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรชิบหายแล้วมันมาเยอะเพื่อนไปไปถอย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 พวกเองหนีกันไปเลยไอ้ห่าลากสี่ตัวบนกูไปละกูไม่อยู่แล้ว bye bye โอ้โห แม่งมาทำอะไรกันเยอะแยะวะ นี่มึงยังไม่ไปกันอีกเหรอ มึงจะหิวอะไรกันนักหนา ออกไป นี่มันป่ากูออกไปดิ ป่ากูก็ไปอยู่ล่างหมดแล้วอ้าวไอ้ควายเผือกติดปีกมึงมาทำอะไรตรงนี้ มึงไม่รอดแน่ นี่ มึงไม่รอดแน่นะตี ดี ได้ดิวะ มึงจะถึงไปไหนเนี่ยเพื่อนมึงเสือกมาช่วยอีกนะไอ้ควายติดปีก สักวัน มึงจะต้องตาย สุดยอดมาดีเด่น เสือกโดนเมดฝั่งตรงข้ามเล่นเอาล่ะนังกระโบต้าวันนี้คือวันตายของมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นล่ะ ฝากไว้ก่อนนะมึงเปิดมากับอีกหลายนาทีต่อมาฝั่งของข้าพเจ้าบนแตกกลางแตกล่างก็แตกแล้ว จังหวะ top form ก็ต้องมีบ้างไม่ใช่เสียเปรียบอยู่ 3-8 สกอร์ทีมตามทุกอย่างแล้วแหลมขนาดนี้พวกมึงก็ต้องตายแล้วเอาไปกิน บอกแล้วไอ้ควายเผือกอวกาศอ้าวพอนุ่มมันเล่นตัก ชิบหายละเบาบางร้อนกับแกที่ฝั่งมันมานี่กูตายตอนไหนเนี่ยเอาวะถึงกูตายฝั่งเราก็คุ้มอาจจะไม่ให้ นั่นกระวต้าแกไม่รอดแน่มานี่มานี่เดี๋ยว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 แกที่มันมา ซับมันด้วยไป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  เพื่อนนี้ได้เพื่อนนี้ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูตายหมดเลย เอาหน้าถู damage เมื่อกี้กูเสือกไม่ตายเออจะเชื่อ เฮ้ยนั่นไอ้ควายเผือกอวกาศมึงไม่รอดแน่มานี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 ่โดดสวนละกูไม่ตายหรอก damage เบาเหมือนหมามานี่เฮ้ย เฮ้ย ป้อมกูแตกอะ โอ้มาจ้าทำอะไรเนี่ยเสียเปรียบสุดๆตอนนี้บนแตกหนึ่งกลางแตกหนึ่งล่างแตกสองสักพักกลางก็แตกสองพวกมึงทุกตัวเข้ามาเลยเดี๋ยวใจเย็นๆไปละ เปลี่ยนใจแล้วพวกมึงทุกตัวเข้ามาเลย นี่ไง ไอ้ควายเผือกอวกาศ เบา เบากูบอกไอ้เบา เอาละไอ้เบ้าบางรอนได้ฉันจะในหินตีตีตีตายตายบอกแล้วทีมเราก็มีจังหวะ top form เหมือนกัน
โฮ้ยแต่สักพักคนพากย์ขาดใจตายไม่ไหวจริง เอาเป็นว่ากดไลค์ด้วย
ทีมเราก็ไม่ได้จะเล่นดีเสมอไปนะไม่ใช่ทีมหรอกกูเอง <laughs> จังหวะนี้หิวน้อยนักมานี่นางหนูแค่นี้เฮ้ย ตัวดีเฮ้ย อะไรมึงมาไงเนี่ย กู ตาย ได้โง่ยิ่งหมายเลย อ้าวไอ้ควายเผือกติดปีกอยู่คนเดียวแบบนี้มึงไม่รอดแน่ ตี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 ตายมึงตายตายตายสักทีว่ามันถึกไปไหนวะเนี่ยโอ้ยเสร็จ คนพาเจ็บคอ ผมไม่ไหวแล้วเข้ามาดิอะไรอยู่กันสองคนแบบนี้ตายอย่างเดียวคิดไงว่าตัวเองเป็นเทพเลยไม่ตายเหรอนักดาบสองมือไม่ใช่โลกควายเบือกติดเบง พวกมันคิดจะล้อมเราวะให้ยัดเด็ก คิดว่าไงวะเสือกไม่ตอบอีกใหญ่ซะมึงอ่ะกูไปแล้วบ๊ายบาย คิดอีกที แค่เรียกกูตายกูก็ต้องกันป้อมนี่หว่า ยังเข้ามาในพวกนี้เป็นลิดเลยล้างกูเหลือเลนเดียวออกไป นางหนูทิลลี่ใจเย็นๆเราจะไปให้ป้อมแตกไม่ได้เราเข้ามาแล้วเราก็ต้องตามดูนางกวตาเนี่ยมึงตายตายตายดิตายดิตายคนบ้าแกต่างกัน เล่นมันกันเมื่อกี้ ช่างแม่งเหอะไอ้แกด้วย จังหวะจะขึ้นบ้านนางกบต้าก็ไม่ให้ขึ้น รถไถนางนี่เต็มเลยขึ้นก็ยาก skill หนึ่งก็คุณนาวโคตรไว
ส่วนคนพากย์จะขาดใจตายแล้ว เอาเป็นว่ากดไลค์ด้วย
จังหวะนัวพงนัวไฟมันก็มาแล้วจังหวะนี้คนพากเริ่มไม่ไหวคนสู้ก็ไม่ถอยดูมีไหมหาอยู่ได้คนดูจังหวะนี้หมวกกันต่ออันลงอันเล่น กระจอก ชนะไฟนี้ไปได้อย่างสวยงาม ฮันนี่ไล่ป่าฟังข้าแล้วแกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันน่ะ คือ carry ที่มี damage อะไรก็มากไปเรื่อยรู้อะในจังหวะนี้เพื่อนคิดจะกี่ดักแต่เรามาขอกลางดีกว่าเพราะอะไรนั่นล่ะฝั่งตรงข้ามมันไปรอแล้วยังไงล่ะเราก็มาตีกลางแม่งเลยไม่ประโยชน์อย่างเราเนี่ยตีกลางดันเลดันป้อมนั่นเห็นไหมฝั่งเราก็ได้ฝั่งเราเก่งเก่งทุกคนเลย ยกเว้น mage นะ หลังจากนั้นเราก็คิดจะดันล่างกันแต่ว่าบนของเราโดนตี mage อย่างเราก็เลยต้อง warp กลับทั้งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักอย่างศัตรูคู่อาฆาตไอ้ควายเผือกอวกาศ แกไม่รอดแน่ <laughs> มานี่ทึกดีนักใช่ไหมตีตีตีไม่รอดแน่มึงไม่มึงตักหน่อย ขอบใจมากบาจิลาด และหลังจากนั้นเราก็ไม่มีบทอะไรอีกเลย และแล้ว เราก็จะชนะได้แบบ สวยงาม เอาเป็นว่ากดไลค์ด้วยคนพากย์เจ็บคอหมดแล้ว